มาขายวินัยรวยเจริญละขอเชิญท่านชมหากว่าท่านนิยมนำไปใช้เชิญมาซื้อมาชมมีคมคมเชิญมาเชิญมาซื้อมาชมมีคมคมเชิญมามีดอลันยิกอยุธยา นี่เอ่ยเอาให้ เชียบ เชียบน้อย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 เอาให้ เชียบ เชียบฉันมากันเต็มลำเรือเลย มันก็ยังเหลือเต็มลำอยู่เหมือนเดิม มันคืออะไรนะจ๊ะคนสุรินทร์จ๋า สาววาลินจะรอไม่ไหวแล้วนะจ๊ะจะกินน้ำตากับยายาแล้วล่ะค่ะ ช่วยสาววาลินหน่อยนะจ๊ะชาวสุรินทร์จ้า ช่วยซื้อกันหน่อยนะจ๊ะแม่ค้าตาดำๆนั่งกันตาตะล่อนเลยนั่นเนี่ย แกส่งเสียงเรียกเขาแจ้ นั่งกันอยู่เฉยยังไง เออไม่เออบอกเขาว่าเราเอามาขายเราไม่ได้เอามาโชว์นะพ่อจ๋าแม่จ๋าพี่จ๋าน้องจ๋า
เออ
ว่าไงแล้วพี่หมาน มีดหวานขนมหม้อแกงกันแล้วล่ะ เออหวานเจี๊ยบขนมหม้อแกงหวานเท่าไหร่มีดฉันก็หวานเท่านั้นแหละ เออมาพ่อจ๋าแม่จ๋าพี่จ๋า เราไม่มีตังค์ซื้อของกินเราก็มีดแลกขนมหม้อแกงก็ได้เอาไหม แกเอามีดไปสามเล่มฉันเอาหม้อแกงไปห้าถาดกันแล้วกัน อ่ะ เชิญเลยนะคะหน้าเวทีนะคะได้ยินเสียงหวานๆหน้าเวทีเลยนะจ๊ะใครหาไม่เจอนาทีทองนาทีถูกนะจ๊ะไม่ได้อยู่หน้างานนะจ๊ะอยู่หน้าเวทีจ้า เอออย่าเดินงงนะจ๊ะตอนนี้เหลือเวลาอีกสิบนาทีนะจ๊ะพวกเรายังรอพวกท่านอยู่นะจ๊ะขอความเมตตานะจ๊ะวันนี้วันสุดท้ายนะจ๊ะของดีของถูกมีที่เดียวนะจ๊ะที่จังหวัด